ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิระศิลโชโต กราบขอโอกาสพระอาจารย์สังวาล ปรักกโม ขอโอกาสคณะสงฆ์ นะขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ปิดท้ายรายการเนาะครูบา ซอย เนี่ยนะกิจกรรม ให้เฮ็ดอย่างอื่นส่วนมากว่าบ่ได้ บ่มีโอกาสได้ จับไมค์เทศน์เนี่ย ปกติก็ นะซอยงานหลวงพ่อเทศน์อยู่ในวัดเฮา เป็นประจำอยู่ดอกนะเป็นเฮ็ดประจำอยู่ แต่ว่าส่วนกิจกรรมกับ ครูบาอาจารย์หลาย มาหลาย ดีเจหลายก็ให้ดีเจเพิ่น ประกาศธรรมซอยกัน ธรรมะ ธรรมะแต่ละคนก็ มีความเห็นเนาะ ได้มาประกาศได้ยินได้ฟังให้ได้ยินได้ฟังนำกัน ได้แสดงความคิดเห็น แต่ละคน ก็จะมีความ เห็นมีเหตุผล ของแต่ละคน นะ เราฟังหลายๆคนเขาก็จะได้รับนะ ได้รับข้อมูลรับสื่อที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ละคนก็จะมี เหตุผลหรือความเห็นที่มี อยู่กับตัวเองนะ พอมาฟังแล้วนะมันก็จะ ได้เอามา พิจารณาเพื่อจะนำไปปฏิบัติปฏิบัติ จะได้ นะเกิดประโยชน์แก่ตัวเองเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง นะมา ครูบาอาจารย์ก็เน้นนะเน้นหนักในการ นะให้ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจเรียกว่า ให้เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นนะความเห็นถูกความเห็นตรง สำคัญเลย นะความเห็นยังเห็นบ่ถูก มันก็ยังปฏิบัติยังบ่ทันถูกยังบ่ทัน นะพอปฏิบัติบ่ถูก นะผลมันก็จะ นะยังบ่ได้นะตรงตาม เป้าหมายจุดประสงค์ของเฮา จุดประสงค์ของเฮาก็บ่ นะก็บ่บรรลุจุดประสงค์ เพราะว่าความเข้าใจมันยังบ่มี ต้องมาทำความเข้าใจ พอทำความเข้าใจแล้วก็ ค่อยไปเฮ็ดเอาเอง ครูบาอาจารย์เป็นแค่เทรนเนอร์เท่านั้นนะ ว่าภาษาอังกฤษเทรนเนอร์ เทรนเนอร์หมายถึง ผู้ฝึกผู้สอนผู้บอก เทรนเนอร์นักมวยเห็นบ่ ครูมวยก็สอนนักมวย พอได้ขึ้นเวทีนักมวย ก็ต้องไปชกเอง ครูเทรนเนอร์ก็ได้แค่ ยืนอยู่ข้างเวที ตีเข้าตีเข้า นะตีเข้า ซบเอามือตี ต่อยท้องอิหยังก็ว่าไปฮ้องบอกซื่อๆนะ ส่วนนักมวยกับคู่ชกก็ต้องซัดกันเอง นะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณเอาให้ของมัน นะคันซั้นก็บ่รอดเด้ อันนี้คือกันล่ะนะสอน ให้เกิดปัญญา นะเพื่อที่จะไปสู้กับกิเลส กิเลสคือคู่ต่อสู้ของเฮาเนี่ย นะคู่ไผคู่มัน นะคู่ต่อสู้ผู้ใดมี คู่ต่อสู้นะที่แข็งแกร่ง กิเลสหนา มีกิเลสหนาก็ต้องใช้ปัญญาหลายจักหน่อย คันผู้ใดกิเลสน้อยบำเพ็ญ บารมีมาหลาย นะบำเพ็ญบารมีมาหลาย ก็ว่า ปัญญาที่มีอยู่ นะมันก็หลายแล้วเนาะนะกิเลสมันก็ นะทำงานได้บ่เต็มที่มันก็ลดนะลดลงไปได้เร็ว นะอยู่ที่อินทรีย์อยู่ที่บารมีของเฮา ประสบการณ์นักมวยคือกันนะนักมวยก็อาศัยประสบการณ์ ตีแต่น้อยนะชกแต่น้อยมาหลายไฟเขาหลายไฟเขาก็เก่ง เห็นบ่หลายไฟก็เก่ง นะถ้าเฮา นะ ถ้าเฮาบ่ชกดูๆบ่ฝึกดูๆนะมันก็บ่เก่งคือกันเด้ นะบ่ว่าเรื่องหยังก็ตาม นะธรรมะคือกัน อาศัยการฟังอยู่เรื่อยๆนะฟังบ่อยๆอยู่กับสื่ออย่าหนีสื่อนะ สื่อมันจะซอยกระตุ้นเฮา นะสื่อธรรมะจะซอยกระตุ้น คันเฮาออกจากสื่อธรรมะมันก็จะไปอยู่ทางอื่น นะออกไปหาสื่ออื่นนะสื่อโลกสื่อกามสื่อหยังไป นะเรื่องนะได้ดีมีเป็นปกติเฮาสื่อกามมาดึงเฮาอยู่แล้วนี่ นะสื่อโลกนะสื่อความเป็นสัตว์โลก นะมันดึงนะมันดึงเฮา เนี่ย มีโอกาสมีเวลาก็เลยหา นะฮะมาหาสื่อเขามาขยับเขามาใกล้ ใกล้พระพุทธใกล้พระธรรมใกล้พระสงฆ์ นะมาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ใกล้หมู่คณะกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม นะพอได้สนทนากันเรื่อง นะเรื่องธรรมะเนาะ อย่างมาสนทนาธรรมกันนะ เราก็ได้พูดได้คุยเรื่องธรรมะมันก็จะได้ สื่อนะมากระตุ้นให้ใจเฮามันน้อมมาหาธรรมะนี่ นะคันไปแต่สื่อภายนอกก็ไปเรื่อยๆนะหาอยู่หากิน นะจะได้หยังเรื่องใดดีมีเป็น นะบ่ว่าไผเนี่ยคันออกไปอยู่ภายนอกก็สื่อข้างนอกกระตุ้น นะขยับมาภายในก็ดีขึ้นมาหน่อยเริ่มมีสติ นะยิ่งมีความรู้ความเข้าใจนะ มาอยู่เห็นชุดขาวๆเหลืองๆ กัลยาณมิตรหลายๆนี่สื่อมันก็จะกระตุ้นให้รู้สึก อยากจะปฏิบัติมากขึ้นอยากจะภาวนามากขึ้น นะ เราต้องอาศัยนะการใส่ซื่ออยู่บ่อยๆ อย่าห่างจากคำเทศน์คำสอน นะยิ่งคำสอน นะที่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น นะเพื่อความพ้นทุกข์ นะ เฮายิ่งต้องสนใจเฮายิ่งต้องใส่ใจ นะมื้อวานนะ มื้อวานนะ เพิ่น พากันสนทนากันนะเรื่อง หลวงพ่อที่เพิ่นถามนะว่า ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมทำไม นะถามมันก็มาสนทนาครูบาก็ นั่งอยู่นี่ก็ฟังไว้นำนะนั่งฟังไปนำ นะ ถ้าแม่น เพิ่นถามเฮานำเฮาก็สิตอบคือกันความเห็นของเฮานะตอบตามความเห็น นะคนนั้นก็เห็นแบบนั้นคนนั้นก็เห็นแบบนี้ นะ อันนี้ตอบตามความเห็นของครูบาเนาะ ถามว่าเป็นหยังต้องปฏิบัติธรรม นะ ถ้าความเห็นของครูบาตอนนี้นะ ครูบาเห็นว่า นะมัน มีทุกข์อันเนาะ ก็เลยต้องปฏิบัติธรรม นะ ก็เลยต้องปฏิบัติธรรม มันทุกข์เพราะมันมี นะมีเฮา มันบ่เป็นธรรมนะ เป็นหยังก็ต้องปฏิบัติธรรม ตอนนี้มันบ่เป็นธรรมก็เลยต้องปฏิบัติธรรม นะเพื่อจะให้มันเป็นธรรม เป็นหยังคือว่าเป็นธรรม เพราะมันเป็นเฮาก็เลยว่าเป็นธรรม ก็เลยต้องมาปฏิบัติ นะเพราะมันเป็นเฮา มันก็วุ่นนะ มันก็วุ่นวายมันมี เฮาแล้วก็มีเขาเนี่ยมันเป็นทวิบัญญัตินะ เวลาเพิ่นบอกว่าเป็นทวิบัญญัติ แต่เขาบ่บอกว่าเป็นทวิบัญญัติก็ได้เขาบอกว่า พอมีเฮาแล้วมันก็มีถูกใจผิดใจมีโน่นนี่นั่น นะเจ้าจังสั้นจังซี่ มันสิเป็นผู้จัดการอยู่เรื่อยนะ คนนั้นเฮ็ดบ่ถูกใจคนนี้เฮ็ดบ่ถูกใจ มันยาก ก็เลยต้องปฏิบัติธรรมให้มันเป็นธรรม ถ้ามันเป็นธรรมแล้วมันก็สิง่ายยิ่งเป็นวิมุตติธรรมนะ มันบ่เป็นเฮาบ่เป็นเขาแล้วก็ บ่ต้องมีเรื่องถูกใจผิดใจหลาย อยู่ นะกินข้าว รอมื้อตาย นะบ่ได้หยัง มันเป็นธรรมไงบ่เป็นเฮา นี่มันจะง่ายแบบนี้ นะมื้อใดคันมันเป็นธรรมแล้วมันก็จังสิง่าย ตอนนี้มันยังเป็นเฮาอยู่มันบ่ยอมเป็นธรรมก็เลยต้องปฏิบัติ คอยเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็สิเป็นนะคอยฝึกคอยเฮ็ดนะได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ กำลังอินทรีย์นะ แต่กำลังอินทรีย์ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อมานะ จะมาส่ง อ๋อหลวงพ่อว่าให้ครูบาเก่งเทศน์ซะก่อน <laughs> นะขายยาซะก่อนขายยาไปอีกก่อน นะ ก็เลยอันนี้คือความเห็นของครูบาไง คนอื่นมันก็มีความเห็นคนนึงก็บอกว่าแบบนั้นอันบ่คนนี้ก็บอกว่าแบบนี้ก็แล้วแต่ความเห็นนะแต่ละคนมีความเห็นแตกต่างกัน นะแล้วแต่กำลังของความเข้าใจเรียกว่าความ นะทิฏฐิความ นะความเห็น เห็นไผเห็นมันเหตุผลก็จะแตกต่างกัน นะส่วนตัวครูบาก็บอกว่าความเห็นของครูบาเป็นนะเป็นแบบนี้ ตอนนี้มันยังว่าเป็นธรรมอยู่มันยังเป็นเฮาอยู่นี่ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดให้มันเป็นธรรมนี่ มีสติ มีสติรู้ตัวว่า นะ อันที่มันเป็นเฮาเป็นเฮาที่มันยึดว่าเป็นเฮา นะก็เพราะว่าปัญญายังบ่เพียงพอ นะที่จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ นะ ถ้าปัญญามันมากพอมันก็จะเห็นว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ นะเรื่องถูกใจผิดใจเรื่องฮักเรื่องซังน้อยใจผิดหวัง อาจารย์แม่ว่า ทำบ่ได้ฟังแล้วมันสิผิดหวัง <laughs> นี่ ก็เว้าได้อยู่นะเว้าแบบแซวกันนะเพราะว่าครูบารู้จักว่าอาจารย์แม่ นะ อาจารย์แม่นะ จะพยายาม นะ ให้เรียกว่าให้โอกาสอยากให้ ครูบาอาจารย์นะได้แสดงออกได้ มีบทบาทหลายๆเพิ่มขึ้นมันจะได้เป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งกระตุ้นเฮาอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันอาจจะได้ ยินได้ฟังหลายๆนะหลายๆคนพูดหลายๆครูบาอาจารย์ นะเพื่อจะเป็นเรียกว่าสืบนะสืบทอดนะเป็นทายาทของ พระพุทธศาสนาเพื่อจะกระตุ้นจริงๆแล้วเพิ่นบ่ผิดหวังหยังดอกนะเพราะว่ามันปล่อยวางแล้วอาจารย์แม่ <laughs> มื้อนั้นยังแซวเพิ่นอยู่เอ้ามันว่ามันตายไปแล้วนะกายมันหลายมื้อแล้วเห็นหน้าก็เลยแซวอาจารย์แม่ว่าเอ้า มันกายมื้อเนี่ยฮอดมื้อตายคือบ่ยอมตายคืออยู่ต่ออยู่ แซวกันอยู่แซวได้นะแล้วบางคนก็แซวได้บางคนเฮาบ่รู้บ่คุ้นบ่เชื่องบ่สนิทก็บ่กล้าแซวเด้ นะเดี๋ยวเพิ่นจะโอ้มาแซวกันเดี๋ยวสิว่านะ บ่รู้จักก็มาแซวบ่ได้ก็ต้องแซวเฉพาะ คนนะคนที่นะคุ้นกันนะ อยู่เห็นกันมาโดนนะอาจารย์แม่ครูบาก็เห็น นะฟังธรรมะพระไตรปิฎกคือฟังรายการวิทยุนะฟัง นะทุกๆรายการนะฟังไปเรื่อยนะแต่ก่อนก็ฟังนะฟังเอาความรู้บางทีเฮาก็ ฟังแล้วบางทีก็ถูกใจผิดใจ แต่ว่าพอเฮาเริ่มปฏิบัติเฮาก็จะ ฟังมันเป็นธรรมะไง นะเฮาฟังหูได้ยินเสียงก็เป็นธรรมะ ตาเห็นรูปก็เบิ่งรูปนะเป็นธรรมะ นะเบิ่งแบบที่มันบ่เสพนะ เบิ่งแล้วบ่เสพ เพราะว่าเรื่องราวบนโลกล้วนแต่มันเป็นธรรมนี่ นะเบิ่งข่าวลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ถ้าเฮาเบิ่งเป็นธรรมะ มันก็สิมีอารมณ์ร่วม โอ้ ลูกนี่มันลูกนะลูกชั่วลูกทรพีเห็นบ่ นะภาษา คนทั่วไปเขาก็จะเข้าไปด่ามัน โอ้บักลูกทรพีนะบ่รู้จักบาปบุญคุณโทษนะฆ่าพ่อตีแม่ แต่ถ้าเราเบิ่งเป็นธรรมะเราก็จะเห็นว่าอ๋อ ธรรมชาติของ คนที่กิเลสหนาปัญญาน้อย นะบ่รู้จักธรรมะบ่รู้จักศึกษาตัวกูมันเข้มข้น กิเลสก็บังคับ นะให้ไปทำสิ่งที่มันบ่ดี นะฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ นะทำลายคนอื่นได้เบียดเบียนคนอื่น ก็เพราะว่าจิตนะจิตใจของเขามัน นะมันลงไปทางต่ำนี่เขาบ่ศึกษาธรรมะ นะธรรมะบ่มีอยู่ในใจนะการกระทำการแสดงออก มันก็เป็นเรื่องที่เบียดเบียน แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีธรรมะนะ เราจะมีเมตตา ถ้าเราจะมีเมตตาต่อกันเวลาเราเฮ็ดหยังเราก็จะนะแผ่เมตตาคือจั่งหลวงพ่อเพิ่นว่านะแผ่เมตตาก่อนเราจั่งเฮ็ด จะพูดนะจะทำนะจะคิด นะเรียกว่ามีความเมตตา นะระมัดระวังนะทุกอย่างนะการกระทำ นะคำพูด จิตใจ นะมันก็จะระวัง นะระวังใจเดี๋ยวจะไปคิดเบียดเบียนคนอื่น นะเวลาพูดนะมันก็จะพูดดีนะพูดแต่คำที่มัน คำพูดที่มันนะส่งเสริมไปในทางที่มันจะเป็นบุญเป็นกุศล เวลาจะกระทำหยังก็จะกระทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ในด้านการสงเคราะห์นะการช่วยเหลือกัน นะจะว่าไปเฮ็ดหยังที่มันเบียดเบียน นะตามเหตุตามปัจจัยที่เราเฮ็ดได้เรียกว่า ตามกำลังความสามารถที่มีอยู่ นี่ก็แตกต่างกันออกไปบางคนความสามารถน้อยความสามารถหลาย คนใดมีความสามารถหลายมันก็เฮ็ดประโยชน์ได้หลาย นะ มีความพร้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถทั้งร่างกาย สุขภาพนะสุขภาพกายสุขภาพใจ นะบางคนความสามารถมีบ่หลายก็ได้เท่าที่มันได้เห็นบ่ เนี่ยการกระทำมันก็จะเป็นในทางที่เป็นประโยชน์ นะ มันก็ บ่ได้มีหยังหลาย เมื่อเราศึกษาแล้วเราก็เอามาสงเคราะห์ นะสงเคราะห์ก้อนทุกข์ที่มันมีอยู่คือตัวเรา นะที่เหลือก็นะสงเคราะห์แผ่เมตตาให้กับผู้อื่นเฮ็ดให้ผู้อื่นได้พร้อม นะบ่แม่นได้แต่เฮาผู้เดียวนะได้นะร่วมๆกันไป นะบ่ว่าเฮาว่าเขา นะสุดท้ายนะพอศึกษาแล้วก็มาสงเคราะห์ตัวเองสงเคราะห์ผู้อื่นก็ได้แค่ นะก็มีอยู่แค่นี้นะธรรมะ นะที่เฮามีเพราะว่า นะก่อนทุกข์ยังมีอยู่จากนี้ไปถึงมื้อตายเฮาต้องสงเคราะห์กันไปเรื่อยๆนะสงเคราะห์ก่อนทุกข์สงเคราะห์เขาสงเคราะห์เฮาแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยจนกว่ามันจะนะหมดกิเลสจนกว่ามันจะนิพพาน นี่แหละ นะพระครูบาอาจารย์ก็พยายามที่จะพาสอนตัวครูบาเองก็พยายามทำตาม นะละนะกิเลสละความโง่นะที่มันมีอยู่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับเฮานะสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะครูบาก็จะขอปรารภนะธรรมะนะในช่วง นะเรียกว่า ช่วงเช้าสุดท้าย นะเรียกว่ามา action สุดท้ายเนาะอาจารย์แม่มา action เนี่ยเดี๋ยว นะบ่ได้ยินเสียงเดี๋ยวจะผิดหวังบางคนมาบางคนก็ผิดหวังมาแล้วโอ้ยครูบาเก่งบ่ได้เทศน์จักเทื่อ ก็เลยนะให้โอกาสอาจารย์แม่ให้โอกาสได้ในเว้าได้เทศน์ขอปรารภไว้เพียงเท่านี้นะ
สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ ขณะนี้ หลวงพ่อก็ได้ขึ้นมาบนลานธรรมแล้วนะคะ ก็ ขอเรียนเชิญนะคะญาติธรรมทุกๆท่าน ลืมกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ <laughs> ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเตรียมตัวกราบหลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคล